เลาะทุ่งครับพี่น้อง เลาะทุ่งนา เลาะทุ่งนา เขาหว่านปีนี้ครับ เขาหว่านปีนี้นะครับ โอ้ทางนี้บ่มีน้ำตายแห้งเลย พี่น้อง ตายแห้งเลยทางนี้ หาเห็ดอยู่คาพี่น้อง หาเห็ดอยู่คามีบ่นะ มีไหม จะมีไหม แต่เห็ดออกบ่พี่น้อง พี่น้อง เห็ดตอนเห็ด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  เห็ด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  พี่น้อง เห็ดอยู่คาเห็นบ่นะ เห็ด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  เห็ดเด้อครับเห็ดนี่เด้อ นี่เด้อครับเห็ดเห็ดเห็ด สองดอกครับ สองดอกครับสองดอก เห็ดอยู่คาพี่น้องเห็ดอยู่คา สองดอกสองดอก สองดอกครับพี่น้องสองดอก เจอสองดอกพี่น้อง สองดอกสองดอก เห็ดดอกเดียว พอดอกเดียวมันก็เห็ดนี่ เห็ดสองดอก ไม่เบิ่ง อายุคาครับ เพื่อมันออกครับพี่น้อง เพื่อมันออกสิได้เติมกันครับ เบิ่งเห็ดขมอยู่ค่ะพี่น้อง สิมีบ่เนี่ย จะมีไหม จะมีไหม จะมีไหมมีไหม จะมีไหม สองดอกพี่น้องสองดอก เห็ดสองดอก เจอแล้วพี่น้องเห็ดอีหยังบ่ฮู้ เห็ดอีหยังบ่ฮู้ครับเนี่ย ก็เห็ดเบื่อครับ เห็ดเบื่อเห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อเห็ดเบื่อ มีอะไรพี่น้อง ก็จะมีสองดอกนี่แหละพี่น้อง <laughs> ก็จะมีสองดอกนี่แหละ สองดอกสองดอก ว่าสิพ้อเห็ดบ่พ้อซ้ำพี่น้อง มีสองดอกแค่นี้ละพี่น้องเห็ดก็จะได้สองดอกเท่านี้แหละครับ <laughs> มันมันสองดอกครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ